งานเปิดมหกรรมณโรงเรียนวัดเขมาภิรตารามจังหวัดนนทบุรี ซึ่งกรมอนามัยมีนโยบายสำคัญในการส่งเสริมสุขภาพประชาชนลดปัจจัยเสี่ยงการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อการมีสุขภาพที่ดีทุกมิติผ่านการผลักดันแนวคิดเวชศาสตร์วิถีชีวิตเพื่อการปรับพฤติกรรมครอบคลุม 6 ด้าน ซึ่งการออกกำลังกายเป็นเพียงหนึ่งในการลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังจึงขอเชิญชวนประชาชนออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันเพื่อสร้างสุขภาวะที่ดีโดยเฉพาะในกลุ่มเด็กวัยเรียนวัยรุ่นที่ต้องได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพให้เป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพและเป็นกำลังหลักในการพัฒนาประเทศจึงจัดกิจกรรมออกกำลังกายหน้าเสาธงทุกวัน 10 นาทีกิจกรรมกระโดด 20 นาทีส่งเสริมให้วัยรุ่นออกกำลังกายตามความชื่นชอบ 30 นาทีควบคู่กับกิจกรรมพัฒนาความแข็งแรงกล้ามเนื้ออย่างน้อย 3 วันต่อสัปดาห์
ก็สืบเนื่องจาก ปัจจุบันนี้เนาะในเรื่องของเราคงเคยจะได้ยินคำว่าพฤติกรรมเนือยนิ่งนะคะซึ่งคำว่าพฤติกรรมเนือยนิ่งเนี่ยมันส่งผลเสียต่อสุขภาพของประชาชนค่ะซึ่ง มีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือโรคในกลุ่มเบาหวานความดันโลหิตสูงอ้วนลงพุงต่อไปในอนาคตค่ะซึ่งโดยกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนนะคะก็เล็งเห็นความสำคัญในการส่งเสริมสุขภาพของประชาชนตั้งแต่ต้นทางก็คือในกลุ่มเด็กวัยเรียนวัยรุ่นที่จะส่งเสริมให้มีกิจกรรมทางกายด้วยการออกกำลังกายค่ะก็เลยเป็นที่มาที่ไปในการที่จะจัดกิจกรรมรณรงค์แล้วก็ขับเคลื่อนในเชิงนโยบายให้เกิดการออกกำลังกายหรือมีกิจกรรมทางกายอย่างน้อยนะคะให้ได้วันละประมาณ60นาทีหรือ1ชั่วโมงขึ้นไปเป็นอย่างน้อยค่ะจริงๆถ้าสามารถทำได้ ทั้ง1ชั่วโมงเลยได้จะดีนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะในสภาพการความเป็นจริงซึ่งบางท่านที่ไม่สามารถจะออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องได้ค่ะแล้วก็จะมีสูตรให้ก็คือ10 20 30ค่ะก็คือทำออกกำลังกายอาจจะเป็นแบบแอโรบิกอย่างต่อเนื่องประมาณสัก10นาทีนะคะแล้วก็20นาทีก็จะเป็นลักษณะของการเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้ออย่างเช่นการกระโดดโลดเต้นซึ่งก็เป็นธรรมชาติของเด็กวัยนี้อยู่แล้วที่เขาจะ มีลักษณะของการเล่นประเภทนี้นะคะแล้วก็อีก30นาทีก็จะเป็นการเล่นที่แบบหลากหลายตามความชอบของเด็กเลยนะคะซึ่งเด็กอาจจะไปห้อยโหนหรือว่าไปเล่นกิจกรรมกีฬาอย่างอื่นโดยรวมๆแล้วก็จะได้ประมาณ1ชั่วโมงหรือ60นาทีค่ะก็เนื่องจากการออกกำลังกายก็ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะการออกกำลังกายก็ต้องออกอย่างปลอดภัยแล้วก็สอดคล้องกับสภาพของร่างกายเราด้วยค่ะก็ ก็จะมีข้อแนะนำสำหรับน้องๆนักเรียนแล้วก็ประชาชนผู้ปกครองแล้วก็ตลอดจนถึงสถานศึกษาทุกแห่งเลยนะคะว่าสิ่งแรกที่เราต้องทำคือต้องเช็คค่ะเช็คอย่างแรกคือเช็คค่าฝุ่นซึ่งปัจจุบันนี้ก็จะมีแอปพลิเคชันของทางราชการอย่างเช่น Air for Thai และแอป Life D ของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะคะซึ่งท่านสามารถเข้าไปเช็คดูค่าฝุ่นได้นะคะว่าวันนั้นเนี่ยในพื้นที่ที่เราอาศัยอยู่เนี่ยค่าฝุ่นเนี่ยอยู่ในโซนสีไหนนะคะถ้าเป็นสีฟ้าหรือว่าสีเขียวเนี่ยเราสามารถที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งได้เหมือนปกติทั่วๆไปนะคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเป็นโซนสีเหลืองก็คือค่า PM 2.5 ที่เกิน 25 เนี่ยค่ะการออกกำลังกายหรือว่าทำกิจกรรมกลางแจ้งเนี่ยเราต้องลดเวลาลงแล้วก็ลดความหนักลงนะคะเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเข้าสู่โซนสีส้มก็คือ PM 2.5 ที่เกิน 37.5 นะคะซึ่งอันเนี้ยมันเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพของเราแล้วนะคะก็แนะนำถ้าเป็นประชาชนหรือว่าน้องๆนักเรียนที่เป็นมีโรคประจำตัวหรือกลุ่มเสี่ยงเนี่ยถ้าเลี่ยงแล้วก็งดการออกกำลังกายกลางแจ้งได้ก็ขอให้งดนะคะแต่ว่าสำหรับประชาชนทั่วไปเราต้องเลี่ยงค่ะและถ้าหากว่าค่าฝุ่นเป็นสีแดงก็คือเกิน 75 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอันนี้ต้องงดออกกำลังกายกลางแจ้งเลยนะคะแล้วถ้าเราไม่ออกกำลังกายกลางแจ้งเราจะไปออกกำลังกายที่ไหนก็แนะนำในพื้นที่ในตัวอาคารหรือว่าในห้องหรือว่าในฟิตเนสในยิมอะไรก็ได้นะคะที่สามารถที่จะออกกำลังกายได้อย่าง ปลอดภัยที่สุดนะคะแล้วก็มีข้อแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือในช่วงที่ออกกำลังกายเนี่ย ไม่แนะนำให้ใส่หน้ากากอนามัยนะคะโดยเฉพาะตัว N95 นะคะซึ่งก็จะส่งผลเสียกับร่างกายมากกว่าผลดีค่ะแล้วก็สำหรับน้องๆนักเรียนหรือว่าพี่น้องประชาชนที่มีโรคประจำตัวนะคะก็อยากจะให้เตรียมพร้อมในเรื่องของตัวยาโรคประจำตัวโดยเฉพาะในกลุ่มที่เป็นโรคหอบหืดนะคะยาขยายหลอดลมนี่ต้องเตรียมพร้อมไว้เสมอค่ะซึ่งอาจจะมีอาการกำเริบได้ทุกเมื่อในช่วงที่มีฝุ่นมีค่าสูงค่ะคือข้อมูลที่เราสำรวจล่าสุดเนี่ยกลุ่มเด็กวัยเรียนวัยรุ่นเนี่ยตั้งแต่ 5 ถึง 19 ปีนะคะเรามีตัวพฤติกรรมเนือยนิ่งที่ค่อนข้างสูงค่ะแล้วก็มีเรื่องของการออกกำลังกายที่พอเพียงคำว่าออกกำลังกายที่พอเพียงเนี่ยก็คืออย่างน้อยสัปดาห์ละ 150 นาทีหรือว่าถ้าเราจะเฉลี่ยต่อวันก็คือประมาณวันละ 30 นาทีให้ได้ประมาณ 5 วันต่อสัปดาห์เนี่ยค่ะเรายังได้ไม่ถึงเป้าหมายนะคะซึ่งข้อมูลเมื่อกี้ที่เราแสดงออกไปนี่จะอยู่ประมาณที่ 40% ถูกต้อง
ประมาณ 20% ประมาณ1
ประมาณ 20% นะคะซึ่งก็ยังถือว่า
ใน 5
ยังต้องช่วยกันหลายๆภาคส่วนที่จะกระตุ้นแล้วก็รณรงค์ให้น้องๆนักเรียนเราได้มีกิจกรรมทางกายหรือว่ามีการออกกำลังกายที่เพียงพอต่อไปค่ะก็ ในปัจจุบันนี้ประเทศไทยเรากำลังอยู่ในช่วงของภาวะที่เด็กเกิดน้อยเนาะเพราะฉะนั้นเด็กน้องๆทุกคนต้องได้รับการดูแลรวมถึงในกลุ่มเด็กวัยเรียนวัยรุ่นที่เราจะสร้างให้เขาเป็นพลเมืองที่แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจต่อไปในอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการออกกำลังกายนี่เป็นสิ่งสำคัญที่จะปลูกฝังให้เขามีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งร่างกายและก็จิตใจและก็เป็นกำลังสำคัญต่อไปในอนาคตค่ะ